แฟนคลับเขาพร้อมนะครับเป็นข่าวดีเรื่องของงานบุญที่พวกเราได้จัดงาน หาเงินเพื่อที่จะสร้างวัด 3-4 ปีเนี่ยผมสิบอกแฟนคลับอยู่ตลอดหรือสมาชิกใจเกินร้อยของเราบ่ว่าสิเป็นโอกาสได้ก็ได้ระดมทุนกันซอยเพื่อซื้อที่ดินถวายวัดตอนนี้วัดของเรา จ่ายเงินค่าที่ดินให้แก่เจ้าของที่ดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ในขั้นตอนคาดว่าสิได้ฉลองวัดนะครับคือตอนนี้ก็คงสิบ่ได้ติดหยังแล้วรอแต่ไปเอาเอกสารนะครับก็สิเป็นวัดอย่างถูกต้องทุกคนสาธุอนุโมทนาครับ เฮาก็ถือว่าคณะหมอลำใจเกินร้อยเฮานี่เป็นหลักในการที่จะ
ข้อยอยู่มา8 ปี สร้างวัดได้สำเร็จแล้ว
ระดมทุนในทุกๆโอกาสบัดนี้ปกติคันมือไหว้ครูนี่สิพา
เพราะว่ามีความตั้งใจมาตั้งแต่ปีแรก
พี่น้องเฮาสมาชิกใจเกินร้อยแล้วครับพ่อแม่ผู้มากินมาทานน้ำเฮาได้ทำบุญนำกันด้วยครับและโดยเฉพาะช่วงนี้อยากหาเงินสร้างห้องน้ำนะครับแม่สร้างห้องน้ำให้วัดแต่ก็ตามศรัทธาเลยครับบางท่านเพิ่นก็ไป
ของหมอลำใจเกินร้อย
ทำบุญกับทางวัดแล้วนะครับแม่นางจากบุรีรัมย์เพิ่นถวายพระอาจารย์10,000นะมื้อนี้เพิ่นก็มาทำบุญนำเฮานะครับสร้างห้องน้ำบักลาโจกเงินมาผู้ละ5 บาท 10 บาทมาทำบุญร่วมกันกับอ้ายมื้อนี้นะครับแล้วก็ขอนำพ่อแม่พี่น้องตามศรัทธาด้วยครับพอได้ตื่มกันเฮ็ดห้องน้ำคณะนั้นคณะนี้มาล่ำหรือเวลางานจัดงานการกุศลหยังคืนบานี่ก็สิได้มีห้องน้ำสะดวกพอใช้กับจำนวนปริมาณคนที่เข้ามาเที่ยววัดเฮานะครับ